สำหรับมหกรรมถือศีลกินเจสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ วัตถุดิบสำคัญก็คือพืชผักไร้สารพิษค่ะ เช้านี้นะคะ พืชผักจากบ้านราชหรือว่าราชธานีอโศกก็มาถึงอุทยาน Boonniyom แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามทีมเก็บผักกันนะคะ ว่าวันนี้เก็บอะไร เช้านี้เก็บอะไรกันได้บ้างค่ะ คุณยายคะ เช้านี้เก็บอะไรมาบ้างคะ
มีผักกาดขาวค่ะ ผักบุ้งโหระพากะเพรา ใบมะกรูด ใบเตย แล้วก็ไอ้ผักชะอม โอ้เยอะแยะเลยยายนับไม่ถ้วนแล้ว
ตื่นมาเก็บตั้งแต่กี่โมงคะ
ไปประมาณกี่ เดี๋ยวสา เรามาก็กี่โมงจำไม่ได้แล้ว เรามาก็กี่โมง
มากันกี่โมงออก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 มาจาก
เก็บผักตั้งแต่กี่โมง
โอ้โหหกโมงครึ่งค่ะหกโมงครึ่ง
โมงเช้า หกโมงเช้าตอนนี้ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว
ค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะ พวกเรานักสู้
กินข้าวยัง
ก็ลองท้องมาเล็กๆน้อยๆแล้วค่ะ
อันนี้บอกยังไม่กินมากินข้าว
เรื่องมากินที่นี่
โอ้ตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บมากิน
ไปสวนไวพลังก่อนมาก็ไปแวะไปเอาผักที่สวนไวพลังค่ะสวนไวพลังผักเยอะอยู่ค่ะ
วันหนึ่งเก็บกี่รอบคะ
วันหนึ่งก็รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายแล้วก็มารับสั่งเมนูว่าขาดผักอะไรบ้างในช่วงเช้าค่ะมารับอลินากับอาที่เขาดูแลผัก
มารับออเดอร์ใช่ไหมอยากได้ผักอะไร
รับออเดอร์ ค่ะได้
ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะวันนี้วันที่สี่ สี่วันแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าผักบ้านราชเนี่ยเพียงพอไหมสำหรับที่เทศกาลงานเจจนถึงวันที่สิบเอ็ดเนาะ
อะไรก็เก็บกันไว้งานเจกันหมดเพียงพอค่ะ แล้วก็คนที่เก็บของเราก็โอ้โหเก่งๆทั้งนั้นประทับใจเลย เก็บอะไรปุ๊บพับปุ๊บพับเดี๋ยวก็ได้เต็มรถแล้วค่ะ มันมันมันไงล่ะ มันประทับใจมาก
เห็นเห็นใส่กระสอบเนี่ยไม่ใช่มาจากตลาดเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ ของเราทั้งนั้นเลยของเราปลูกทั้งนั้นเลยค่ะ
เกี่ยวมาสดๆเลย
สดสดเลยเนี่ยสดสดเลยตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ก็หลายอย่าง ถั่วพงถั่วพูอะไรของเราหมด ไม่มีไม่มีของตลาดเลยค่ะ ของเราปลอดสารพิษหมดค่ะ
ไร้สารพิษเนาะไม่มีเลยเคมี
อ่าไร้สารพิษใครมาทานเจ ใครมาทานเจของเรานี่ปลอดสารพิษหมดเลยค่ะ รับรองพลังเยอะ ใครมากินของเรานี่ไม่มีสารพิษเจือปนเลยค่ะ
งานนี้นะคะคุณยายจะแหมจะเรียกชื่อจริงชื่อจริงอะไรนะคะจำไม่ได้
เอ่อชื่อจริงพ่อท่านตั้งให้เสริมศิลป์นะคะ
เสริมศิลป์คุณยายเสริมศิลป์นะเพราะไม่ไม่ให้เรียกชื่อเก่าเนาะเรียกคุณยายเสริมศิลป์
ค่ะ จ้า
ยายเสริมศิลป์คิดว่าตัวเองอ่ะเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่ออายุอย่าไปพูดเลยมันเป็นตัวเลข เราพลังใจของเราที่เราเต็มใจเท่านั้นนะอายุไม่ต้องไปพูดมันหรอก อืมอ่าเต็มใจเต็มที่
คิดคิดว่าอะไรทำให้เรามีพลังเพราะว่าในการเก็บผักอย่างเมื่อเช้าเนี่ยค่ะตั้งแต่หกโมงเช้ากว่าๆตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วข้าวก็ไม่ได้กินรองท้องมาอะไรทำให้มีพลังมากมายขนาดนี้คะ
คนมาอุดหนุนเราเยอะนะคะคนคนมากินเจเราเยอะเราก็มีกำลังใจที่จะหาเก็บผักทุกอย่างที่เขาสั่งไปทันทีได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ถามแล้วมีผักอะไรมั่งลูกบอกไอ้น้องไอ้ลูกสาวบอกว่ามีอะไรมั่งเอาเราจะได้จดจดไว้เราจะได้ไปเก็บถูก แล้วคนเก็บของเราก็พลังทั้งนั้น เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อู้ช่วยกันเกี่ยวโอ้ยยายก็ปลื้มใจมากเลย อันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกเพราะใจเราเต็มใจที่สุดที่มาอยู่ในบารมีของพ่อท่านเนี่ยเราก็มีพลังใจแล้วไม่ไม่คิดจะเจ็บจะป่วยอะไรเขาหรอก มันมันมันถ้าได้ไปถูกแดดถูกลมแล้วคุณเอ้ย มันมันมีแรงทุกอย่าง
ตอนนี้มาคะไม่ไม่คิดจะเจ็บป่วยแปลว่าไม่เจ็บป่วยเลยตอนนี้แข็งแรง
แข็งแรงมันมีเจ็บป่วยคือว่าเราประมาทไปอุบัติเหตุเที่ยวนั้นเท่านั้นแหละไม่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรหรอกหวัดเวิร์ดก็ไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอกเพราะถูกแดดถูกลมมันดี ฝนตกยายก็ไม่เคยเข้าไปในร่มนั่นนั่งอยู่บนรถนี่แหละเมื่อวานไปเกี่ยวไอ้ชัยโยชัยยาชัยโยอะไรน่ะก็เกี่ยวทั้งฝนฝนก็ไม่เห็นมันเป็นไรบางคนเขาโดนหน่อยเขาก็ไปเป็นหวัดเป็นอะไรยายไม่เป็นหรอกหัวแข็ง อืม
โอ้โหแปลว่ายายเสริมศิลป์มีพลังวิเศษ
พลังพิเศษคือว่าการค้าเราอ่ะคนมาอุดหนุนเยอะเราก็ยิ่งมีพลังเยอะ
อ่านายกมือสู้สิคะสู้ยังสู้อยู่เนาะ สู้สู้นะคะบอกว่า ค่ะอายุไม่ต้องพูดถึงนะคะตัวเลขนะคะดูผลผลิตสิคะนี่กะเพราหนึ่งกระสอบใหญ่เลยค่ะรวมถึงเนี่ยค่ะ ใบมะกรูดจากสวนของเรานะคะทั้งในชุมชนแล้วก็สวนที่อยู่นอกชุมชนเช่นใบพลังเนี่ยค่ะ ใบชายาถั่วพูนี่นะคะ โอ้ถั่วพูตอนนี้กำลังสวยมากเลยค่ะนี่นะคะ ถั่วพูนะคะนี่ผักบุ้งผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งจีนหนึ่งกระสอบนะคะ อ่า นี่ผักปรังค่ะ นี่ดูสิคะผักปรังบ้านลาด ดูสิคะก้านสวยๆนี่ค่ะโอ้ยสะออนนะคะสะออนผักบุ้งผักปรังเยอะมากเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ผักกาดนะคะ ผักกาดจากบ้านราช นี่ค่ะ โอ้โหนี่นะคะผักไร้สารพิษจริงๆค่ะ นี่กะเพราค่ะ อันนั้นผักหวานนะคะ โดนฉกไปแล้วค่ะ โดนทีมหันเตรียมฉกไปแล้วนะคะสำหรับทำน้ำซุปผักค่ะ
มีออเดอร์มีออเดอร์
มีออเดอร์ผักหวาน
กะเพราแดง
อ่านี่กะเพราแดงตอนนี้สากำลังบอกนะ
แดง
นี่ออเดอร์มีอะไรบ้างคะสา
กะเพราขาวออเดอร์วันนี้ นี่ค่ะสิบสองรายการ
อันนี้สำหรับเช้า
ตอนเช้าตอนเช้าค่ะสิบสอง สิบสองรายการค่ะออเดอร์ แล้วก็
แล้วบ่ายได้ยังคะ
บ่ายได้แล้วค่ะได้มาสามออเดอร์แล้วค่ะได้ใบชะพูมะละกอมะเขือเปราะ
มีไหมอ่ะ
ค่ะมีค่ะมีไปเอาสวนของเราปลอดปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ
นี่นะคะสำหรับออเดอร์ก็คือชาวชุมชนนี่แหละค่ะมารับออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อตลาดที่ไหนนะคะส่วนมากเนี่ยค่ะทั้งกองนี้นะคะเป็นพืชผักไร้สารพิษอยู่ที่ภายในชุมชนราชธานีอโศกแล้วก็สวนต่างๆที่อยู่รอบๆชุมชนราชธานีอโศกค่ะก็หวังว่านะคะอาหารเจที่อุทยานนิยมสหกรณ์นิยมแล้วก็ที่ห้างสุนีค่ะ นี่ค่ะน้องมารับออเดอร์อันนี้แผนกขนมปังนะคะ อ๋อเอาไปทำสีแป้งโอ้สีละสีซาลาเปาก็ทำจากผักนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าผักสดลงเมื่อไหร่นะคะเอ่อเขาเรียกว่าแม่ฐานแผนกต่างๆ ก็จะตามวาวเลยนะคะ เพื่อที่จะมานำพืชผักไปประกอบอาหารทันทีค่ะ ก็หวังว่าลูกค้านะคะ ทั้งสามแห่งอุทยาน Boonniyom แล้วก็สหกรณ์ Boonniyom แล้วก็ห้างสุนีค่ะ จะได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์ แล้วก็ไร้สารพิษกันค่ะ